กับเนื่องด้วยในวันนี้เป็นวันอีกหนึ่งวาระครับที่เวียนมาบรรจบครบวันสำคัญนะครับรายการ News and Talk ที่นี่ครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยสตาร์ทีวีนะครับก็ขออนุญาตที่จะเป็นมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมพิเศษในวันคล้ายวันครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้นะครับ กิจกรรมที่เราจะเกิดขึ้นช่วงจากนี้ไปก็จะมีอีกหลายกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นรวมทั้ง หลายท่านนะครับท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านที่จะมาร่วมเปิดกลวยถวายพระพรรวมทั้งเด็กๆน้องๆแล้วก็รวมทั้งศิลปินนักแสดงจากนี้ไปในช่วงตั้งแต่หนึ่งทุ่มโดยประมาณจนถึงสามทุ่มครึ่งนะครับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายรัชฏะสมรธินกรรายการ News and Talk ทางสถานีโทรทัศน์ไทยสตาร์ทีวีนะครับสำนักข่าวแห่งชาติ กรมประชาสัมพันธ์ขอแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านครับ อันดับต่อไปครับเรามีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับซึ่งอดีตท่านก็เป็นข้าราชการระดับสูงนะครับเป็นอดีตอธิบดีนะครับ รองปลัดกระทรวงเศรษฐการนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมาเปิดกรวยถวายพระพรนะครับท่านสมพรเทพสิทธาครับ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ในมหามงคลสมัย พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ครบเจ็ด รอบแปดสี่พรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้ทรงเป็นพระธรรมิกมหาราชา พระราชาผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ข้าพุทธเจ้านายสมพรเทพสิทธา ประธานสภายุติกสมาคมแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดีและความกตัญญูกตเวที ขออาราธนาอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช และ พระบรมเดชานุภาพ ของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ทรงอภิบาล คุ้มครองใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงหายจากการพระประชวรโดยเร็ว ขอให้พระองค์ ทรงมีพระสุขภาพพระมัยสมบูรณ์ปราศจากโรคาพยาธิพยันตรายใดๆขอให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงเป็นร่มฉัตรแห่งความร่มเย็น แก่ประสบนิกรชาวไทยชั่วกาลนานด้วยเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ท่านสมพรเทพสิทธาครับท่านประธานยุวพุทธิกะสมาคมนะครับอันดับต่อไปครับท่านสุมิตรสุนทรเวชหัวหน้าพรรคประชากรไทยครับ
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้านายสุมิตรสุนทรเวชหัวหน้าพรรคประชากรไทย ขอถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ได้อภิบาลให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทย ตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อันดับต่อไป อันดับต่อไปนะครับจากสมาคมเมโลเดียนแห่งประเทศไทยนะครับเมื่อสักครู่ก็คือท่านสุมิตรสุนทรเวชหัวหน้าพรรคประชากรไทยนะครับพร้อมทั้ง สมาชิกพรรคนะครับ คณะกรรมการบริหารพรรคครับ สมาคมเมโลเดียนไทยนั้นก็เป็นสมาคมที่เกิดขึ้นนะครับ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาครับในการที่จะช่วยรณรงค์และส่งเสริมให้กับเด็กๆนั้นได้สนใจดนตรีนะครับโดยท่านอาจารย์เด่นการบุตรครับท่านนายกสมาคม เชิญครับ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษาที่เวียนมาในครานี้ ข้าพระพุทธเจ้านายเด่นการบุตรนายกสมาคมเมโลเดียนพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมคณะผู้ปกครองโรงเรียนปัญญาพัฒนาการขอร่วมกันแสดงความปลื้มปิติและความจงรักภักดีด้วยการถวายสัตย์ปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกันว่าจะสนอง งานตามพระราชปณิธานให้บังเกิดผลอีกทั้งขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลขออัญเชิญคุณแห่งพระรัตนตรัยพระบุญญาธิการแห่งสมเด็จพระมหากษัตราธิราชเจ้าในอดีตและพระราชคุณธรรมสัมมาปฏิบัติมาเป็นประธานแล้วเชิญชวนราษฎรทุกหมู่เหล่าร่วมกันตั้งสัตย์อธิษฐานขอพระราชกิจจาภินิหารแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ จงอภิบาลรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงพระเกษมสำราญเจริญพระชนสุขทุกประการด้วยจตุรพิธพรชัยสถิตคู่แผ่นดินส่องสว่างนำทางข้าพเจ้าทั้งปวงไปสู่ความสุข สมบูรณ์พูนสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีคุณธรรมประจำใจสมดังพระราชปณิธานตราบนิรันดร์เทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สมาคมเมโลเดียนแห่งประเทศไทยครับโดยท่านอาจารย์เด่นการบุตรนะครับนายกสมาคมซึ่งวันนี้ก็นำสมาชิกและ